มหาเศรษฐีวัย สามสิบ ปีลูซี กัวผู้เคยลาออกจากมหาวิทยาลัยชื่อเล่นว่าควรเรียนต่ออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งมีความหมายว่าคุณค่าสำคัญอยู่ที่การสร้างเครือข่าย ไม่ใช่ใบปริญญาตัวเองเป็นเศรษฐีที่สร้างตัวเองได้เร็วที่สุดในโลกตามการจัดอันดับของ Forbes ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่าทรัพยากรสิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หลังจากเข้าซื้อกิจการบริษัท Scale AI ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ เธอเชื่อว่ามหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด ในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ที่ฉลาดและมีความสามารถ ซึ่งหาได้ยากในโลกการทำงานพวกเขาจะได้เจอเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต และคนที่ฉลาดที่สุดหลายคนก็อยู่ที่นั่นทุกคนไปเรียนมหาวิทยาลัยเพราะอยากรู้จักผู้คนใหม่ๆ ทั้งนั้นมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ที่รวมคนหัวไวและอยากสร้างสัมพันธ์ใหม่ไว้ในที่เดียว เธอมองว่าการเรียนมหาวิทยาลัยมีคุณค่ามากในด้านหนึ่งเพื่อนร่วมชั้นที่เก่งกาจ ในมหาวิทยาลัยคือแหล่งทรัพยากรบุคคลที่ดีที่สุดสำหรับเป็นทีมงานในอนาคตและเป็นเครือข่ายที่มีคุณค่าไปตลอดชีวิตการมีเพื่อนเก่งๆ ตั้งแต่สมัยเรียนจะกลายเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพหรือทักษะสูงที่เราสามารถดึงมาร่วมงานได้ในอนาคตและได้ตลอดชีวิตชุมชนที่หล่อหลอมความกล้าและความบ้าแบบซิลิคอนวัลเลย์ ในวัยเพียง สามสิบ ปีลูซี กัวคือผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มสำหรับครีเอเตอร์ชื่อ Passes และอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Scale AI กลายเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองได้เร็วที่สุดในโลกตามการจัดอันดับของ Forbes ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่าทรัพยากรสิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หลังจากเข้าซื้อกิจการบริษัท Scale AI ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ก่อนหน้านี้กัวเคยเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิชาปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนสหรัฐ แต่ตัดสินใจลาออกหลังเรียนได้ สอง ปีทั้งที่เหลืออีกเพียง แปด วิชาก็จะจบการตัดสินใจนั้นเกิดขึ้น เพราะเธอได้รับทุน Thiel Fellowship จากมหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal ปีเตอร์ทีลัก พีเทที ซึ่งมอบเงิน สองแสน ดอลลาร์ให้คนรุ่นใหม่ สร้างบริษัทนวัตกรรม เธอเชื่อว่าการศึกษาระดับอุดมศึกษายังมีค่ามหาศาล ไม่ใช่เพราะใบปริญญาแต่เพราะคนที่ได้รู้จัก และสามารถสร้างเครือข่ายทางสายอาชีพได้สุดปังการมีเพื่อนเก่งๆ ตั้งแต่สมัยเรียนจะกลายเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพหรือทักษะสูงที่เราสามารถดึงมาร่วมงานได้ในอนาคต และได้ตลอดชีวิตชุมชนที่หล่อหลอมความกล้าและความบ้าแบบซิลิคอนวัลเลย์ ในโครงการ Thiel Fellowship ซึ่งเธอใช้เวลาเรียนอยู่ สอง ปีกัวได้อยู่ท่ามกลางคนรุ่นใหม่ ที่ทุกคนมีเป้าหมายสร้างบริษัทระดับยูนิคอร์น คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ทำให้การสร้างบริษัทพันล้านกลายเป็นเรื่องปกติ เพราะการจะสร้างบริษัทได้คุณต้องบ้าบิ่นพอ ต้องเชื่อในตัวเองจนคนอื่นคิดว่าคุณหลงตัวเองแต่เมื่ออยู่ในหมู่คนที่คิดแบบเดียวกัน มันง่ายกว่าที่จะเชื่อว่าทำได้และนั่นแหละคือเสน่ห์ของซานฟรานซิสโกและ Thiel Fellowship